สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่น้องครูจะพามาดูพลัม พลัมสีเหลืองนะคะ พลัมสีเหลืองก็เริ่มออกแล้วค่ะ ก็ดกเหมือนกันค่ะพลัมสีเหลืองก็จะมีรสหวานเหมือนกันค่ะหวานเหมือนกับพลัมสีแดงเหมือนกันนะคะ คือดกมากแล้วก็ตามพื้นนี่ก็จะมีแต่ ลูกพลัมทั้งนั้นเลยนะคะร่วงลงตามพื้นเพราะว่า เพราะว่ากินไม่ทันค่ะ กินไม่ทันเลย กินอยู่คนเดียว แล้วปีนี้นะคะ กวางก็ไม่ได้เข้ามาในรั้วในบ้านเรา เราทำรั้ว เห็นไหม มีแต่พลัมทั้งนั้นเลยค่ะ ตามพื้นดินเนี่ยค่ะ เยอะมากนะคะ เยอะมากๆเลย หล่นตามพื้นนี่ก็เยอะแล้วค่ะ นะคะ เยอะมากเลยนะคะ ร่วงหล่นอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเขาสุกเต็มที่นะคะ สุกเต็มที่เขาก็จะร่วงลงมาเองเห็นไหมคะ ร่วงป๊อกเป๊กป๊อกเป๊กหล่นลงมาเอง ก็ดกนะคะ ก็เยอะเหมือนกัน สีแดงก็เริ่ม เริ่มที่จะร่วงแล้วค่ะ เริ่มที่จะหมด หมดแล้วค่ะ ต้นนี้ ก็มีบ้างประปราย นะคะ สีแดง สีแดงก็ร่วง มีหลายต้นนะคะ ทยอย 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 ทยอยสุก แล้วก็ ต้นที่สุกก่อน แล้วก็ร่วงก่อนนะคะ แล้วก็หมดไปก่อน แล้วต้นต่อไปก็ทยอยสุกตามมา ก็มีประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะ นะคะ ตามพื้นก็จะมีแต่พลัมทั้งนั้นเลย เสียดายปีนี้กวางเข้ามาไม่ได้ เพราะว่าเราทำรั้ว นะคะ เยอะและกระดกมากเลย ร่วงตามพื้นนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้แม่น้องครูก็เก็บแล้วบางส่วนนะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บต่อ เอาไว้ทานเป็น เป็นผลไม้เป็นของว่างเนาะ ทานเล่นๆนะคะ เยอะมากเลย ดกมาก กินไม่ทันค่ะเพื่อนๆ กินไม่ทันเลยบอกเลยว่ากินไม่ทัน นะคะ เวลาเราเอ่อทำรั้วนะคะ ก็เลย กวางก็เลยเข้ามาไม่ได้ปีนี้กวางก็เลยไม่ได้เข้ามากิน ปกติ ทุกปีอะค่ะ กวางเขาจะเข้ามากิน ปีนพัมจะไม่จะไม่หล่นตามพื้นเยอะอย่างนี้นะคะ แต่ปีนี้ทำรั้ว ทำรั้วรอบขอบชิดเลยค่ะ ทำรั้วแบบนี้ค่ะ รอบบริเวณบ้านเลยค่ะ บริเวณที่ดินบ้านเนี่ยค่ะ คือจะกว้างมากเลยที่ดิน เพราะว่ามันเป็นบริเวณ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นภูเขาอะค่ะ อยู่บนเนินภูเขา บนยอดภูเขา นะคะ มีบ้านเดียวหลังเดียวโดดๆอยู่บนเนินภูเขาเนี่ยค่ะ ก็เลย เป็น พื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะกว้าง ไม่ได้ติดกับบ้านของเพื่อนบ้านเลยนะคะ เดินชนถัง อันนี้ของช่างก่อสร้างเขา เขายังทำทำรั้วให้ไม่เสร็จบางส่วนนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เสียดายมากเลยน้องกวางไม่ได้กินพลัมเลยปีนี้ ก็ดกทุกปีนะคะ แพรก็มีแพรก็ดกเหมือนกัน แล้วเรามาดูต้นนี้กันนะคะ ต้นนี้ก็ดกแต่ว่าอยู่จะอยู่เอ่อปลายนะคะ อยู่ปลายอยู่ยอดต้นไม้ คงเอาไม่ถึงนะคะ ก็คงจะเอาได้เฉพาะที่เอาได้เอาเอ่อที่ส่วนที่อยู่ต่ำๆได้นะคะ นะคะ บริเวณถ้าอยู่ยอดสูงๆก็ คงไม่เอา เอาไม่ได้ วันนี้ก็มาอัปเดต มาพาเพื่อนๆมาเก็บพลัมค่ะ พลัมสีเหลืองนะคะ ก็จะมีรสหวานเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวแม่น้องครูจะให้ดู เนื้อข้างในพลัมนะคะ ก็ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะบีให้ดูนะคะ ฉ่ำมากเลย อันนี้คือสีสีเหลืองก็จะประมาณนี้นะคะ นะคะ จะบีให้ดู อันนี้ยังเพิ่งหล่นมานะเนี่ย ยังไม่แก่เลย นะคะ ฉ่ำมากเลย ก็จะมีหลายขนาดหลายไซส์นะคะ หลายพันเหมือนกันนะคะ อีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวแม่น้องครูจะพาไปดูนะคะ อันนี้อันนี้ไซส์เล็กเนาะนี่ไซส์เล็กลูกเล็กๆนะคะไซส์ประมาณนี้เหมือนลูกมะยมค่ะเพื่อนๆเหมือนสีก็สีเหมือนลูกมะยมนั่นแหละค่ะ ได้ประมาณนี้ละ เก็บนิดหน่อย เดี๋ยวจะเก็บต่ออีกนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ และให้กำลังใจช่องแม่น้องครูเสมอมา ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ